จูจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงอะไรก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้
วันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ อยู่กับทีมค่ะ เป็นไงบ้างคะ
รอครับ
แม่งเหมือนพี่โจรอ่ะพี่โจรในไอ้เนี่ย
ที่ณเดชน์เล่นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อไอ้คนหล่อลวงใช่ไหม
ที่เผือกเล่นอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ เออ ก็ได้อยู่นะเอาแว่นไหมใส่แว่นไหมเรามีแว่นนะ
เนี่ยทรงนี้เลยอ่ะอย่างนี้เลย
หยิบแว่นให้ใส่ ไม่เป็นเรามีแว่นเงินตรงทองเอ้ยแว่นหยิบแว่นเราให้หน่อยไม่เอาแว่นนี้
แว่นเงินเลยเหรอ แว่นเงินนี่เป็นแบงค์ธนบัตรเลยอะนะ
เออเออเออแบงค์
มุกอะไรครับเนี่ยอ่ะพี่โจร
นี่ทีมทีมทีมเดี๋ยวเราใส่ให้มานี่หันมาหันมา
ทำท่าสงบสงบอ่ะ
เอ้ยนี่ <laughs> ทำไมทำหน้าสวย เดี๋ยวมันผิด character คุณต้องไม่สวยสิ
อ๋ออ๋อแล้วเขา character แบบไหนอะ
แบบนิ่งๆยิ้มยิ้ม
สุภาพสุภาพเรียบร้อยครับ
สุภาพอ่ะ ท่านทำมือแบบเนี้ยทำมือแบบเนี้ย
ยิ้ม ครับ
ได้ครับพูดว่าได้ครับ
ได้ ทำสุภาพว่ะเอา
อ่ะเราไปต่อกันเลยไปกันต่อ
รอกูก่อนดิ
และเกมของเราใน อี พี นี้นะคะ เราจะมากับเกมทายอนิเมะจากอิโมจิ
เย้
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กลับมาอีกแล้ว
เกมนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ และแน่นอนว่าใน อี พี นี้เนี่ยเราก็มีสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ สนับสนุนด้วยนะคะ ขอขอบคุณ Mentos Say Hello Mentos แท่ง Limited Edition วู้ฮู้น่ารักมากมาในทั้ง สาม รสชาตินะคะ มิ้นท์ผลไม้แล้วก็เลมอนค่ะ ซึ่งรสเลมอนนี้เนี่ยปกติจะเป็นหนึ่งในรสชาติที่อยู่ในผลไม้รวมสีชมพูตัวนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นรุ่นแบบพิเศษ คราวนี้เขาก็เลยแยกโซโล่นะคะเดี่ยวออกมาเป็นหนึ่งแท่งเป็นรสเลมอนแบบนี้จ้า
อืมจุกๆไปเลย
สีเหลืองๆ
เราอะกินอะเราชอบรสเลมอนมาก เวลาพอมีอันนี้ใช่ไหมกินแต่เลมอน แล้วให้คนอื่นกิน
นี่ไงตอบโจทย์คนที่ชอบสีเหลืองแบบทีมแบบนี้เลยจ้า ก็ต้องเรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่เขาแยกรสชาติมาให้แบบนี้ สงสัยเลยสิว่าเมนทอสนี่เกี่ยวอะไรกับเกมที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวซอฟจะทำให้ดูนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตแกะเลยนะ เพราะว่าเมนทอส Limited Edition อันนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับอีโมจิในทุกๆเม็ด
โอ้
อ๋อ
เออมาเป็นอีโมจิแบบนี้ก็เลยเหมือนเกมเราวันนี้ไงทายอนิเมะจากอีโมจินะคะ
โอ้น่ารักมากเลย
น่ารักมากเลยดูที่ดึงเฮ้ แต่ว่าอันนี้นี่กิมมิกเลยอย่างที่บอกชื่อรุ่นคือชื่อรุ่น Say Hello ใช่ปะ
ครับ
ก็เอาไว้แบบบางทีเราเจอเพื่อนอาจจะสนิทไม่สนิทก็ได้หากิมมิกเล่นหรือว่าเจอคนที่แบบอยากจะเข้าไปทักก็ไม่รู้จะไปทักยังไงดีใช่ปะเราก็จะแบบว่าเอาใครสมมติทักทีมอ่ะทีมทีมแบมือเออเราอาจจะมีกิมมิกแบบเจนเจน
น่ะ
เฮ้ย ไม่มีหน้า
ไม่ใช่ผิดด้านนี่
อ๋อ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 อุ๊ย
อ่าแลบลิ้น
เฮ้ยได้หน้านี้แล้วก็อาจจะทักทายเขาด้วยกันแบบ <laughs> เป็นคนยังไงเดินเข้าไปอย่างเงี้ย เอ้ากินเข้าไปแล้ว
กำลังจะ
เรายังไม่ถึงไอ insert เลยอันนี้นี่นี่หรือว่าอย่างนี้สมมติเราเทใส่มือชับเจเด้งได้หน้านี้ใช่ปะแล้วก็ทักทาย hello ชับด้วยกันแบบ
ตาตากระตกอะ
ไหนขอดูหน้าหน่อยดิ
เอาอีกแล้ว
กล้องไม่ทันถ่ายอีกแล้วนะเนี่ยเออเราเราจะทักทายกันด้วยนะเนี่ยเหมาะกับชับนะเพราะชับใส่แว่นนี่ไง
ไอ้ใส่แว่นจริงเปล่า
พอแล้ว
อันนี้น่างงเอ๊เนี่ยเราก็ทักทายเพื่อนด้วยกัน ครับครับ เฮ้ยอร่อยอ่ะชอบรสเลมอนมากเลยอ่ะหรือหรือเอาเอาแบบมา นี่อุ้ยหน้านี้คือทำยังไงอ่ะ
เอาฟันล่างกระทบขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยเหรอ
อย่างเงี้ยเหรอแบบ
ไหน
เราได้เกมใหม่แล้วว่าทำหน้าตาเป็นอีโมจิเมนทอส say hello เนี่ย
งี้เปล่า
ไปทักทายเพื่อนด้วยแบบเนี้ยลองเอาของทีมบ้างดีกว่าเออออกมาเนี่ย
ของเราเนี่ย
อืม
สุดยอดมากบอกเลย
อ่ะไหนไหนทักทายกันมา say hello กับเรา
ได้ปะ
เป็นอย่างนั้นจริงๆอะ
ได้ปะ
มันหลับว่ะ
หลับใส่
เออเป็นไงหนึ่งสองสาม
เฮ้ยอันนี้คือหน้าอะไรอะตกใจอย่างเงี้ยเหรอ
นะอือ
ได้อยู่นะเอาอีกเอาอีก
อุ๊ยอันนี้ทำให้ไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันน่าจะต้องเจ็บตัวแน่เลยอันนี้
ทำไมอ่ะ อีโมจิอะไรอ่ะ
มันเป็นอย่างนี้
ทีมทีมอยากได้บัตรประหยัดป่ะ
ไม่เป็นไรนะซอฟ
เฮ้ยเป็นการกินเมนทอที่กินไปสนุกไปมากๆเลยนะไม่มีหน้าส่งจุ๊บหรออยากได้หน้าส่งจุ๊บแบบหน้าปกอันนี้อันนี้อันนี้ดีใจที่ได้เจอ อันนี้
อ๋อมีรอยจุ๊บอยู่นี่
โดนจุ๊บมาเหรอ
ไหน
เธอไปโดนใครจุ๊บมา
งงเหมือนกัน
อ้าว
หู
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 เป็นรูปหู
คือแลบลิ้นนั่นแหละ
วันนี้หน้าอะไรอ่ะ
แก้มแดงเปล่า
แก้มแดงหรือตาตกหรือคิ้วสูงหรืออะไรอ่ะ
หน้ายิ้มปกติ
เฮ้ยนี่เลยเหมาะกับช่วงที่ตามแบบทวิตเตอร์หนักๆแล้วตื่นเช้ายังต้องทักเพื่อนอ่ะ
คนไม่ได้นอนไงอย่างเงี้ยแหละ
เฮ้ยเจออันจุ๊บจุ๊บแล้วเม็ดสุดท้ายนี่ไงเอออยากทักแบบนี้
อืมทำยากนะซอฟซอฟจะทำให้หัวใจมันลอยออกมาได้ไง
อืม และนี่ก็คือ Mentos Say Hello นะจ๊ะเหมาะกับเก็บอีโมจิมากๆเลยสำหรับเกมทายอนิเมะจากอีโมจินะคะกติกาก็ง่ายๆเลยค่ะก็คือทางทีมงานเนี่ยจะค่อยๆมีอีโมจิขึ้นมาทีละตัวอ่ะแล้วถ้าเกิดใครที่สามารถล่วงรู้ได้ว่าเฮ้ยอีโมจิเรื่องนี้หมายถึงแอนิเมชันเรื่องอะไรนะคะก็แข่งกันกดปุ่มนะคะใครกดปุ่มมีสิทธิ์ตอบถ้าตอบถูกก็ได้รับคะแนนไปค่ะ
ซอฟรู้ไหมถ้าเราอธิบายกฎอธิบายยังไงกติกาง่ายมากเลยครับคนตอบถูกชนะจบเย้
ก็ถูกนะเกมไหนก็คนตอบถูกก็ชนะ
เออไม่เห็นต้องอธิบายเยอะแยะเลย
ค่ะ
ไงมาโจทย์มาดีกว่าพร้อมไหม
ไม่พร้อมมึงจะทำไม
มีอย่างหนึ่งที่อยากรู้มาก <laughs> เดี๋ยวที่ทำไมเดือดดาล
หยอกหยอกหยอก
มีรางวัลไหม
ซอฟคิดว่าจะมีไหม
เฮ้ย
คำถามแรก
มีสปอนเซอร์เวทใจดีเป็นอุโมจิใช่ไหมทักทายกันฮัลโหลก็น่าจะเป็นเรื่องดีๆป่ะวันนี้
ใช่
ซอฟควรจะถามว่ามีบทลงโทษไหม
ก็อุตส่าห์เลี่ยงไง การพูดสิ่งไหนเดี๋ยวได้สิ่งนั้นไงกฎแรงดึงดูดเคยได้ยินไหม
ขอของรางวัลบ้างดิ
เกมเนี้ยมีบทลงโทษอ่ะบอกเลย
เอ้า
แต่ว่าบทลงโทษของผู้แพ้จะมาจากผู้ชนะด้วย
ขอเป็นคนกลางๆได้ไหม
คนกลางคือรอดถ้าคนกลางคือก็คือไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอเคได้เป้าหมายของเกมนี้แหละคนกลางๆเริ่มค่ะ
เสียงทำไมมันแปลกๆวะ
เออเสียงมันแบบเหมือนถ่านจะหมด โจทย์ข้อที่หนึ่งมาค่ะ
โจทย์มา
ฉันมีเมนทอสอยู่บนมือสามแท่ง <laughs> ยังไงฉันก็ชนะผู้ชายผู้หญิง
ใครตบได้ตบก่อนเลยนะ
ดาบพิฆาตอสูรค่ะ
ทำไมเป็นดับที่ห้าศูนย์นะ
ก็มีผู้ชายมีผู้หญิงมีผู้ชายผมทองมีหมูป่าและมีดาบ
อ่ะถูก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 เลย
ถูกต้องค่ะ
เป็นคำตอบที่
ต้องรีบโกยก่อนข้อแรกเออต้องรีบโกยก่อนข้อแรก
ถูกต้อง
อ๋อมันเล่นอย่างนี้เหรอ
คุณก็เคยเล่น
เพิ่งรู้เหรอ
อ๋อเล่นอย่างนี้เหรอ
ใช่
นึกว่าจะต้องมานั่งแปลแบบคราวที่แล้วไอ้ที่มันมาเป็นภาพตอนนั้นนะที่แบบ
อันนั้นมันเกมปริศนา
อ๋อ
แบบดาวินชี
อ๋อคนละอันกันใช่ไหม
ไม่ต้องแปล
มันอาจจะมีแบบที่ทีมว่าก็ได้ผสมกันนี่ข้อง่ายไง
ข้อง่ายเดี๋ยวต้องรีบโกยไว้ก่อนเนาะใช่ไหมข้อนี้สอบได้หนึ่งคะแนนค่ะ
อ๋อ
เราไม่อยากแพ้เราจะไม่แพ้
ข้อต่อมาสามสองหนึ่ง
ผู้ชายหัวหยอย แอปเปิลหมัดสองอันสู้กัน เป็นคนแก่ที่มีสายไฟแฮร์รี่พอตเตอร์ลอร์ดวอลเดอมอร์
แล็กนาล็อกไอ้ศึกคนชนเทพอ่ะ
โอ้
ศึกคนชนเทพ
อันนี้อดัมเจอกับซุดใช่ป่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
สุด เอ
เออ
อเลยก่อนรับแร็กนาร็อก เออกูสาห์ไปหาอีโมจิมาได้เนาะข้อนี้ชาบได้ไปหนึ่งคะแนนเอาล่ะข้อง่ายๆต้องรีบโกยก่อนนะเฮ้ยวันนี้พวกเราจะรอดแล้ววันนี้ฉันอาจจะรอด
เย่วันนี้เราจะรอดแล้ว
ข้อต่อมาโจทย์มา
อะไรนะโฮ้ยชื่อยาวด้วยเนี่ยอีโมจิไซส์เล็ก
โอ้ชื่อยาว
เฮ้
จีหนี
อลาดินหรอดิสนีย์ไม่ไม่เกี่ยวใช่ปะสามหมัดเหรอ เฮ้ยทำไมพวกคุณรู้อะ
เฮ้ยเสียใจด้วยไอ้นงโจโจ้
มีพลัง stand อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โห
โจโจ้เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
โอ้โหมันมันมันชัดเจนมากเลย
ไป ไป get ได้ยังไงอะเรายังนึกถึงอลาดินอยู่เลยจิมี่จ๋า
ทำไมต้องทำไมต้องทำมือแบบเนี้ยเออทำไมต้องท่าเนี่ย
เออทำไมต้องท่าเนี่ย
ไม่เคยเห็นท่าพวกนี้เหรอ ท่ามันต้องแบบแฟชั่นสูงไหม
เอาแค่เด็กผู้ชายมาก็ได้แล้วปะวะ
เดี๋ยวง่ายไปไง
ไอเนี้ยยากไป
ข้อนี้ทีมได้หนึ่งคะแนนเออหรือว่าเราจะก็สูสีกันไปเรื่อยๆคะแนนทั้งหมดตอนท้ายก็ทีมงานโดนลงโทษเย้
ถูกต้องเย่
เย่
เรารอ อี พีนั้นให้มาถึงอยู่เพราะฉะนั้นเราจะเป็นคนกลางๆไปด้วยกัน
ดีมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็มีมีกฎมา
ใช่ครับ
เนี่ยเขียนกฎให้ตัวเองอยู่รอดอยู่คน
ภาษาไทย
ใช
เดียวเนี่ยเอา
่
เนี่ยนะคือตัวอย่างไม่ดีเลยอะของที่ประเทศนี้เจอ
เปรียบ
ข้อต่อมาสามสองหนึ่งโจทย์มา
เฮ้ยทำไมมีวางตำแหน่งผิดผิดผิดเพี้ยนไปด้วย
โจซิงฉือ
ที่เงียบเนี่ยคุณผู้ชมคือตั้งใจมองอยู่มีการสลับร่างสลับเพศ reverse ย้อนเนี่ยเพราะผู้หญิงมีหลายหน้าด้วย
กูเดินไปเข้าห้องน้ำเลยได้ไหม
ไอ้ที่เป็นยากุซ่าเปลี่ยนตัวเป็นไอดอลอะ
โอ้ใช่ ใช่
เฮ้ย
ใช่ใช่
เออว่า
Backstreet Girl ป่ะใช่ป่ะ
Backstreet Girl เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เย
โอ้
้ กินเหล้าเลย
เริ่มรู้ตอนไหน
ตอนผู้หญิงมาคนแรกก็รู้ละมันเหมือนกับ
อ๋อแบบเห็นผู้ชายที่เปลี่ยนไปอะไรอย่างงี้
ใช่มันเปลี่ยน
เฮ้ยมัน sense sense เร็วมาก
ตัวเรื่องนี้ทำไมถึงตาตึงใจอะชับ
ไม่เคยดู
ชับชับชอบไอดอลดุนเหรอ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ไอ้ดุนนะ
ไอดุน
เขาผ่าตัดแล้ว
ผ่าตัดที่ไหนนะ
ไอดุนเหรอ
ประเทศไทยด้วยเนี่ย เขามาประเทศไทย
จริงนะบอกไว้ก่อนเรื่องนี้บอกผ่าตัดที่ไทยเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเรียบร้อย
ในเรื่องผ่าตัดประเทศไทยด้วย ชับชอบไอดุนเหรอ
ไอ้ดุนไง
เออจับได้หนึ่งคะแนน
ตอนนี้ชาได้เท่าไหร่แล้วอะ
ชับได้สองซอฟได้หนึ่งทีมได้หนึ่ง
สองเหรอ
เดี๋ยวทุกคนก็ตีขึ้นมาด้วยกันไง
เกมไวมากเลยอ่ะ อี พี นี้มีโจทย์กี่ข้อคะ
น้อยด้วย
น้อยด้วย
อ้าว
เกมนี้จบเร็วอยู่
โอเค
ข้อต่อมา
โรงเรียนผู้หญิงครูฉันพูดทำไมเผื่อมีใครไปตอบได้จากสิ่งที่ฉันพูดเก้าอี้แชร์เล่นแชร์ที่
อยากไปเข้าห้องน้ำเลย
เล่น
โรงเรียน
ตอนนี้
แชร์
เฮ้ยเหมือนรู้แต่เราจำชื่อเรื่องไม่ได้อ่ะ
อนาเธอร์ครับ
โอ้ใช่รู้แค่ว่าเป็นซีนล่มที่โด่งดังแต่ทำไมเป็นเก้าอี้อ่ะไม่เป็นบันไดอ่ะ
อานาเธอร์เป็นคำตอบที่
เดาไปก่อน
ผิด
ถูกต้อง
เออทำไมเก้าอี้อ่ะ
โอ้ทำไมเป็นเก้าอี้อ่ะ
เพราะว่าไอ้นี่มันเป็นกิมมิคของเนื้อเรื่องทั้งหมดมันมีเก้าอี้หรือโต๊ะเนี่ยหายไปหนึ่งอันหรือเพิ่มขึ้นมาวะจำไม่ได้แล้วอะแต่ว่ามันเกี่ยวกับโต๊ะกับ
อ่า
มันมีเก้าอี้เพิ่มขึ้นมา
เก้าอี้นั่นแหละ มันแบบว่ามีคนตายเพิ่มเข้ามานี่ spoil เนื้อเรื่องจบเลยนะเนี่ย
อืม
ครับได้อีกหนึ่งคะแนน
ช้ำชนะไปเลยปะปะปะมึงเล่นไปคนเดียวเหอะเกมนี้ไม่สนุกกลับบ้านดีกว่าซอฟปะ
ไม่ต้องพูด
ทำไมคุณเป็นคน aggressive คุณต้องใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไม่ต้องพูดเลย กินมิ้นท์ก่อน
กินมิ้นท์ก่อนจะได้ใจเย็นนะและนี่ก็คือหน้าตาของเราตอนนี้
มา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 
ข้อต่อมาพร้อมไหม
พร้อม
โจทย์มา
พ่อมด
แฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์ไฟ
เล่นอยู่คนเดียวอะครับเบคอนด้วยเกี่ยวอะไรด้วย
มีเบคอนด้วยนะเว้ย
ทำไมเหมือนเล่นอยู่คนเดียวเลยอะ
เล่นคนเดียวจริงๆด้วยวะ
How Moving Castle ครับผม
หาเรื่องอะไรนะ
How Moving Castle จิบลิไง
คือมันจะฮามากคือตอนนี้ถ้าชาร์ปมั่นใจมากตอบแบบ คนคูลๆที่มั่นใจ
เอาผิดก็ได้ไม่เป็นไรผมไม่เสียหายอะไร
ปราสาทเวทมนต์ของฮาวเป็นคำตอบที่
ถูกต้องนะครับเห็นไหม
โอ้
ถูกต้อง
ต้องเอาเบคอนมาด้วยนะเบคอนไข่ดาว
เขาก็เก่งดีนะ
ใช่ก็เก่งดีเนาะใช่เก่งเก่ง
อืมชาร์ปก็เก่งชาร์ปก็เก่งดีนะอืม
อืมกินเมนทอสดีกว่า
สรุปใครมันดู
อืม
anime เยอะสุดแล้ววะตอนเนี้ย
เราพอดู anime เยอะก็ไม่เกี่ยวดูที่การประมวลผลของสมองปะ
ใช
ตอ่นเนี้ยเอาจริง
พวกท่านนะ
ซอฟจะด่าว่าเราโง่เหรอ
เราไม่ได้ด่าใครเลยเธอตอนเธอกับเราคะแนนเท่ากันนะ
อ่ะแต่ตอนนี้จะบอกกิมมิคนับผู้แพ้ละก็คือเดี๋ยวข้อ
อืมไม่ได้ซีเรียสผู้แพ้ไม่ได้ซีเรียสเลย
ทำไมอ่ะโดนนะโดนจริงนะ จะบอกว่าจะบอกว่าคนที่ชนะได้กี่คะแนนกับคนแพ้ได้กี่คะแนนเอามาหักลบกันแล้วจำนวนที่เหลือคือจำนวนที่ครั้งที่จะโดนของบทลงโทษนี้ นั้นชาร์ปยิ่งยิ่งยิ่งชนะต่อเนื่องก็คนแพ้ก็โดนหนักมาก
อ้าวพวกคุณน่ะตอบกันบ้างดี
ก็คุณเล่นกดตอบกดตอบไม่มีคนอื่นที่คิดเลยอ่ะ
เออ
ก็มันง่ายอ่ะ
อ่ะข้อต่อมา
ขอยากยาก
เออขอยากๆเลย
ข้อนี้ของอูแน่เลย
เอออยากชนะโอ้อ่ะมา
โดนมา ของบาม
ตอบเลยตอบเลย ตอบเลย
เราจะสู้กันทำไม
มันมาอันเดียว
อ๋อ
การต่อสู้ของหุ่นยนต์แขนหุ่นยนต์คนแปรธาตุใช่ไหม
ผู้หญิงเขียน อ้าอ้า
อ๋อ
Violet Evergarden
เออจำได้ด้วยว่ะ
Violet Evergarden ชื่อไทยว่า
สีม่วงในสวนดอกไม้
Violet Evergarden เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เย้
โอ้ยเอาโปสเตอร์หนังมาด้วยว่ะ
เราเป็นคนกลางๆแล้ว ตอนนี้ซอฟมีสองคะแนนทีมมีหนึ่งคะแนนแล้วชาร์ปมีสี่คะแนนเย้
ซอฟสู้ๆนะทีมจะได้โดน
เมื่อกี้เมื่อกี้เธอรู้หรือไม่รู้ อุ้ยปากแตก
ไม่รู้
ไปทำอะไรมาปากแตกกินน้ำกัน
เมื่อกี้โดนซอฟต่อย
อ๋อ
ล้อเล่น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 ไม่ใช่ปากแห้งปากแห้งดื่มน้ำน้อย
ข้อต่อมา
มีปีศาจด้วยปีศาจเปล่า
อารมณ์ร้าย เป็นครูอารมณ์ร้ายยิงลูก
มีธนูแผงสอนแบบเลโกลัสูไง
ธน ทำไมมีปีศาจสองอันอะ
ทำไมต้องธนูวะ
ได้มันมีเหตุผลนะครับ
อ้าวมีเหตุผลเรื่องอะไรใช้ธนูอะ
อุ้ย ยากเลยข้อนี้
เรื่องอะไรใช้ธนูวะ
ทีมคิดออกปะ เธอจะเป็นผู้ชายใส่แว่นด้วยต้องมีหนวดด้วยมีเหตุผลปะเรื่องได้ละเอียดอยู่นะ
ไอ้นี่เปล่าจากในบลีชไง
เลือดออกอะเหรอ
อ่ะบอกบอกก่อนว่าคืออีโมจิมันก็ไม่ได้จะเลือกได้ตรงตรงขนาดนั้นนะได้คือนี่คือเต็มที่แล้วเต็มที่จะทำหาได้แล้ว
ทุกคนรู้จักใช่
คิดว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อของเรื่องเนี่ย
อ๋อฉันรู้แล้วอ๋อเพราะมันง่ายมากเลยอะมันง่ายกว่าที่คิดอ่ะ
เอ้าทำไมอะ
เอาใหม่จับหูดีกว่าจับหู
อ่าจับหูจับหูโดน
ทำไมอะทำไมมาล็อกเราอะเราไม่รู้อะเราไม่รู้คำตอบ
สามสองหนึ่งกด มันไม่มีความแย่งกันเกิดขึ้นเลยอะ
นูเบมืออสูรล่าปีศาจ
ตอนแรกก็คิดแบบนี้แต่ว่า
มันก็อย่างนี้แหละมือ
แต่ธนูมาได้ไง
อสูรล่าปีศาจ ล่าออกล่า แล้วนูเบเป็นครูไงใส่แว่นด้วย
เป็นคำตอบที่
เออก็ใกล้เคียงนะ
ถูกต้อง
เฮ้ยเราคิดอย่างนี้จริงๆนะแต่ความหมายล่าคือธนูจริงเหรอ
ล่า hunter hunt
ล่ามัน ไม่มีไงแต่มีคำว่า hunting arrow ใกล้เคียงที่สุดแล้ว
อืม
ตอนแรกก็นึกถึงเรื่องนูเบเฮ้ยเราชอบการ์ตูนเรื่องนี้มากตอนจบคือซึ้งมากแต่หน้าปกนี่คือแบบเด็กป
อ่า ใช่
ห้า เหรอเนี่ยแอบหน้าหมันไส้เหมือนกันเนี่ย ไป
เรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรอะไม่เคยดูเลย
จริงเหรอ
ไม่เคยผ่านสายตาแม้แต่แวบเดียว
นี่มืออสูรเขาก็ล่าปีศาจ
เออมืออสูรล่าปีศาจไงจบ
แค่นั้นเลย
ใช่ก็คุณ
ก็เป็นแค่คนที่มีมืออสูรแล้วก็ล่าปีศาจ
คุณครู มีมืออสูรแล้วก็ล่าปีศาจจบนะ
โอเค
ตอนนี้นะคะทับมีห้าคะแนนซอฟมีสองคะแนนแล้วก็ทีมมีหนึ่งคะแนน
ถึงเวลาแล้วสินะ
อันนี้น่าจะเป็นข้อสุดท้ายแล้วแหละ
ข้อสุดท้ายแล้วเหรอไม่ต้องเล่นแล้วมั้งรู้แล้วนี่ใครแพ้ใครชนะ
ก็ถ้าทีมตอบได้ก็เสมอไง
ฮะ
เสมอซอฟไง
ครับเดี๋ยวเราช่วยตอบให้ทีมจะได้โดนดีลไหม
ไม่อย่าหัวกันเถอะ
เออ
อืมซอฟชอบ
โอเค
fair game ว่ะ
โจทย์มา
เดือนเจ็ดเหรอ
โอ้เธอต้องมีกรกฎาด้วยมีมีเหตุผลปะ
โจทย์มีเท่านี้
โอ้ my god
อะไรวะไม่เกี่ยวกับจุลายใช่ไหม
เออจะจุลายเกี่ยวอะไรไหม
เกี่ยวปะ ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม
อ๋อไปแค่แบบปฏิทิน วันเดือนปีปฏิทินปฏิทิน
เฮ้ย
มั่ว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 
ขอให้ผิดขอให้ผิดขอให้ผิด
ขอให้ผิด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 
ศึกสิบสองราศีไอ้ไอ้ที่มัน
สิบสองราศีนะ
ฟันธงครับ
ถูกต้องครับผมทุยไอ้ที่มันเป็น
อ๋อแล้วฟันธงอะนะ
ไม่เป็นอนิเมะจริงๆ
เออเอาตัวแทนสิบสองราศีมาต่อสู้กันอะ
แต่ไอ้ข้างหลังมันไม่ใช่
ไม่มันชื่อว่าศึกศึกสิบสองนักกษัตริย์
เออใช่ศึกสิบสองนักกษัตริย์
แต่ว่าข้างหลังมันไม่ใช่สัญลักษณ์อะไรมันสัญลักษณ์สันติภาพไม่ใช่หรอ peace
ใช่
ใช่
ศึกสิบสองนักกษัตริย์เป็นคำตอบที่
กูจะได้ไปห้องน้ำสักที
peace
ผิด
เย้
เยี่ยมเยี่ยมยอดกูไปละ
อ๋อปวดฉี่เหรอ
ทุกคนรอก่อนรอทีมก่อน
เราก็คิดก่อนได้ไง
เฮ้ย เล่นไปเลยก็ได้เดี๋ยวออกมาฟัง
มีสองตัวเองนะ
มันยากตรงสองตัวเนี่ยแหละ
ทุกคนรู้จักใช่ไหม
แน่นอน ถามนี่หว่า
การ์ตูนแมสเหรอ
จะบอกคนตอบได้เขาก็ตอบได้ทันทีเลยนะแต่นั้นมัน เอ็ม เอล จี เก่าไง
เฮ้ยไม่มั่นใจอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอทีมก่อนดีกว่า
น้องรอทีมอะไรกันเนี่ยพอคิดออกรอทีมพอทีมมาช้ากดตอบฉันก็เสียสิทธิ์เลยปะเนี่ย
เรายังไม่รู้
เราว่าเรารู้
จริงเหรอ
ใช่
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ซอฟอย่าเพิ่งพูดออกมา
ก็มันมันอืมอย่างนี้แหละเธอทีมเร็วเร็ว
ไม่ เร็วๆ
นี่รอเราเหรอ
เร็วไปทำไมตรงนั้น
เออเออรีบรีบเหรอ
อ่ะซอฟซอฟตอบเลยอ่ะ เอ้ยเสียงมัน drop ลงเรื่อยๆว่ะ
ซอฟซอฟทำอะไรมานะ
ซอฟใบ้เราหน่อยดิไหนๆเธอกดแล้วเราอยากรู้ด้วย
ซอฟลองตอบก่อน
ถ้าเราตอบเราจะเข้าใจว่าทำไมเราตีความงั้น
เอ้ยเราอยากตีความไปด้วยอ่ะเกี่ยวกับปฏิทินเหรอ
ปฏิทินมีอะไรบ้างในปฏิทิน
ปฏิทินมีวัน
Calendar
อืม
อ่ะฮะวันพีชไง
วันพีซ
อ๋
อุ้ย
วันพีซเป็น
อ
วันพีซวันพีซ
คำตอบที่ ถูกต้อง
เย้ และสรุปผลคะแนนนะคะทีมมีหนึ่งคะแนนค่ะซอฟมีสามคะแนนนะคะแล้วชาร์ปมีห้าคะแนนดังนั้นแล้วการโดนบทลงโทษของเราในวันนี้นะคะก็จะเป็นทีมคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดหักลบกับคะแนนที่ชนะของชาร์ปหักกันออกมาเท่ากับสี่แต่ซอฟไม่รู้หน่วยสี่อะไร
บทลงโทษของ อี พี นี้
กินปากกาสี่ด้ามเลยเหรอ
เอาไปถือกันก่อนเอาไปถือกันก่อน
ปากกานี้กลับมาอีกแล้วฮะ
ใช่
นี่คือปากกาเขียนหน้า
พูดผิดเปล่าปากกาหน้าเขียนหรือเปล่าอย่างเงี้ย
มันเขียนว่า make up เนี่ยเห็นป่ะ
ไม่เห็นใส่แว่น
ตามกติกาก็คือคนชนะก็จะได้วาดหน้าคนแพ้ตามจำนวนแต้มที่หักลบกันโดยที่เราจะเอาอีโมจิตัวเมนทอสเนี่ยออกมาแล้วก็วาดตามหน้านั้น
สีหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ชาก็สามารถวาดได้สี่หน้าบนหน้าทีม
จี เฮ้ย
เดี๋ยวจัดให้แจมแจมทีเดียว
อ่า อีโมจิที่หนึ่งนะจ๊ะอีโมจิร้องไห้
อ่ารับปากการอ
อันที่สองหัวใจใส่แว่น อันที่สามตามึนงงและเม็ดที่สี่ อู้หน้าแห่งความมั่นใจ
อืม
น่ารักอ่ะทั้งสี่หน้าน่ารักมากเลยนะคะคือต้องว่ายังไงว่าแบบหนึ่งหน้าสองหน้าสามหน้าสี่หน้า
เหมือนเป็นกระดานวาดไง
ได้เลยเพื่อนอาทีมเอาหน้าอะไรก่อนดี
ขอแบบใสๆสะอาดสะอาดหน้าแบบเกลี้ยงเกลา
ใสหัวมาเนี่ยแหละใสหัวมา
รู้สึกดีอ่ะเราเธอไม่ต้องอ้อนวอนเราเราโดนลงโทษไปหลายตอนแล้ว
ซอฟ
อยู่นิ่งๆเดี๋ยวมันวาดไม่สวย
ใช่
ซอฟ
ว่าทำไมซอฟทำอะไรได้อะ
เราปวดฉี่แล้วว่า
อยู่นิ่งๆ
เธอก็เพิ่งขี่ไปนี่โอ้ยอย่ารุนแรงกับเพื่อน
โอ้ปวดท้อง
เพื่อนก็หยุดเล่นใหญ่ด้วย
มาเดี๋ยวหน้าผากเราจะเอาสองตัวนะ
เฮ้ยเป็นไงเหรอสองตัว
อยู่นิ่งๆไม่พูดแล้ว
เอ้ย เฮ้ยชาร์ปชาร์ป
อ้าวเบี้ยวเป็นโปลิงเลย
โบโปลิงเป็นยังไงอะ
เนี่ยมันโปลิงไปแล้วเนี่ย
<laughs>
อยู่นิ่งๆนะ
นิ่งๆกันต้องหายใจปะ
คือคำว่านิ่งกับคำว่าไม่หายใจเนี่ยมันคนละประเด็นกัน
อยู่นิ่งๆกับกวนตีนมันก็ไม่เหมือนกันนะ
พูดอย่างนี้กับเพื่อนเหรอ่
ใช นี่หน้าที่หนึ่ง
ไหนดูหน่อยเฮ้ยก็น่ารักดีนะ
ใช่เห็นไหมเดินไปข้างนอกใครๆก็ชม มาต่อเลยหน้านี้หน้านี้หน้านี้
ร้องไห้
หน้าร้องไห้นะขำแบบร้องไห้
เพื่อนขาดความเป็นจินตนาการมากเลยทำไมไม่ทำแบบซอฟวะ
อ๋อได้เลย
มึงมึงเริ่มระบายแล้วนะมึงเริ่มระบายแล้วนะ
ทำให้มันแน่นๆไงกรอบหน้าจะได้มีแบบมีวอลลุ่ม
สนุก สนุกกูเห็นรอยยิ้มมันสนุกอื
อ่าถูกต้องอยู่แล้วสนุกอยู่แล้วเล่นให้มันชนะก่อนแล้วค่อยมาพูด
ม โอ้โห
โอ้
เออ
รู้สึกดีจังเลยได้นั่งเฉยๆอ่ะ
เราอยากแจมด้วยไหม
ไม่แล้วไม่อยากสร้างเหตุไม่ดี
อี พี หน้าเมื่อไหร่ อี พี หน้าเมื่อไหร่ชวนมาเมื่อไหร่จะเอาให้ยับเลย
อื ม
เสื้อเหรอ
เออโดนไปดิเดี๋ยวเราถมดำให้ก่อน ถมดำจะได้เห็นชัดๆไงมองมาจากนอกโลกจะได้เห็นน่ะอันนี้เป็นหน้ามึนงงนะฮะ หน้ามึนงง หน้ามึนงงยิ้มเออเออ
ไหนดูหน่อยไม่เห็นความมึนงงเลยมันจะดำ
อ่าเดี๋ยววาดใหม่เดี๋ยววาดใหม่
ไม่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 มึงงงอ่ะอย่างนี้นี่
เหลืออีกอันหนึ่งเองนะสุดท้ายแล้วแว่นแว่นหัวใจ
อ่าแว่นหัวใจหันหน้ามาขาแว่นเนี่ยยาวๆเนาะอืม แล้วก็หัวใจก่อน
แล้วกรอบกลมๆอ่ะ
เออกรอบวงกลมมันลากใหม่
ชาวเก้งเพื่อนนะ
นานๆโดนทีไม่เป็นไรหรอกนะ
อันนี้เป็นปากกาสำหรับเขียนบนหน้าได้นะคะเป็นเหมือนเครื่องสำอางนะคะไม่ใช่แบบว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านเอยอยากเล่นเอาปากกามา marker มาเขียนนี้ไม่ได้นะคะ
ได้ไม่ได้เขียน
เฮ้ยเดี๋ยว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 อันนี้ไม่ใช่อันนี้
เสร็จแล้ว
วงกลมมันต้องกลมให้ครบวงหรือเปล่า
อ๋อมันมันขาด
เออเนาะที่พูดมามีเหตุผล
แป๊บนึง อ้าวว้าวว้าว
อ่าว่าได้ครบวงไง อ่า
ล้างยากไหมมึงว่าหนังตากูเนี่ย
เสร็จแล้ว
ไหนให้ชาร์ป present เทียบแต่ละอันเร็ว
อันนี้นะฮะหน้าบนนะฮะหน้าความมั่นใจนะฮะเป็นไงมั่นใจพอไหม
present ไหนต่ออยู่เราหัวเราะนะ
หน้ายิ้มเออยิ้มแล้วหัวเราะแล้วร้องไห้
ร้องไห้ เคี้ยวอยู่อะ
ปฏิเสธน้ำใจเพื่อนเหรอ
เราต้องรู้สึกผิดไหม
ทำไมชอบดราม่าโหนกระแสเป็นไร
กูชอบ อ่ะต่อไปอะไร
ต่อไปหน้ามึนงง
อ่ะแล้วมันงงนะ
มาเดี๋ยว present ฮะอันสุดท้ายนะแว่นหัวใจไม่น่าเห็นหัวใจชัดเลยนะ
อันนี้คือบทลงโทษทีมเก่งมาก
ไปฝึกมาใหม่นะเพื่อนไว้มาเล่นกันใหม่
ผมทายอนิเมะเหรอ เอาละค่ะสำหรับใครที่อยากจะลองนะคะอีโมจิบนเมนทอสนะคะแบบ Limited Edition แบบนี้ไปเล่นกับเพื่อนๆนะคะไม่ว่าจะไปไป say hello กันไปเล่นถ่ายอะไรกันต่างๆนานาแบบนี้นะคะทำอะไรนะเพื่อนๆสามารถไปหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาและห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะคะแท่งละสิบบาทเท่านั้น
โอเอ็กกันดีกว่า
สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมถ้าชอบเกมอะไรก็ไม่รู้ของเราอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ คอมเมนต์คุยกันเยอะๆ ไหนใครตอบข้อไหนกันได้บ้างไม่ได้บ้างยังไงมาคุยกันค่ะเขาทำอะไรกัน คุณควรจะสวัสดีคุณผู้ชมก่อนทำไมอยู่ดีคุณก็เล่นเกมใหม่กันได้แล้วทำไมสมานฉันท์กันเร็วจังเลยเกิดอะไรขึ้น
เราเพื่อนกันไงซอฟ
เพื่อนกันไม่เฟกกัน
นี่เห็นไหม
เพื่อนกันไม่เฟกกันใช่ไหม
ใช่
อืม
อย่า
โทษนะแล้วก็เล่นมันเล่นเขียนแขนเขาด้วยนะ
เพื่อน
เฮ้ยมันจะโอ้มันจะละเดี๋ยวจะเช็ดให้เช็ดให้เช็ดให้
ไหนเดี๋ยวเช็ดให้เดี๋ยวเช็ดให้ เดี๋ยวเช็ดให้ต่อเดี๋ยวเช็ดให้
อยากให้ใครมาอีกก็กดคอมเมนต์ได้นะครับ
โยเช็ด โย ทีมเล่นอย่างนี้
สำหรับวันนี้ลาไป
อะไรเหรอ
เล่นอย่าง
ก่อนสวัสดีคร
นี้เล่นอย่างนี้
ับ สวัสดีครับสวัสดีก่อน
ไอ้ซอฟพนมมือสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าโอเคไปละบ๊ายบ
อืม
อืมอื
าย
ม
เราไปละ
อืมอืม
ทะเลาะกันให้สนุกนะ
อันนี้
พอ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 
อันนี้คือ
แยกแยกแยก